อตัวเดียว อือตัวเดียว ลงไปนี่เป็นตี้นะ
ได้ปืนแล้ว
อีดอกท้องมันนี่ดี อ้าว เอ้า ใช่ใช่ใช่ อ่า ได้ ได้ อะไรน้อยๆนะพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ อ่า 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 ได้ ได้ โอ้ไม่ได้ตั้งใจไหนพูดอีกทีที่ อ่า เห็นไหม อ่าได้ได้ ได้ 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 กด หน่อย หน่อยไม่รัก ไม่รักแล้ว กดโอ้ โอ้เสียงโคขยี้อ่ะ เสียงที่เหมือนไออะไรวะไอ เอ่อ เหมือน เหมือนเหมือนจิ้งจกอ่ะ เอาก็เสียงหัวเราะแหมมันเหมือนกับเสียงจิ้งจกแบบ อ่า อ๋อแบบ ทำเสียงหัวเราะสร้างเสน่ห์เหรอ ตามหลังตามหลังคนแก่หมาไม่กัด เอา แก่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  แล้ว เฮ้ยมีคนแล้วมี คนเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงฟ้าร้องช่วยด้วย เฮ้ย <laughs> นั่นไงส้นตีนขึ้นพี่พิมพ์แล้ว เฮ้ยมันอยู่ข้างอยู่กับพี่พิมพ์อ่ะ โอ้คนโคตรเยอะ อ้าว
ไปที่คลังแสง
โอ้ไกลไกลไกลพี่พิมพ์ไกล อยากเจอคนไหม อยากเจอใช่ไหมโอเคอยากเจอใช่ไหมได้เลย
Hitless mission accepted.
โอ้ยซื้อสโคปมาสองอันโอ้โหดี เอ้ยกูได้น่ะ ได้ก่อนได้ก่อน ไม่ให้หรอก เอ้ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปตรงนั้น
มันอยู่ตรง เด้งดึงอ่ะ โอ้ย อุ้ย เสียงแบบ เสียงแบบว่าเสียงแบบตอแหลมมาก โอ้โห อะอะไรนะ อะไรนะได้ยินนะได้ยินนะ จ้า ได้ยินนะ ได้ยินนะ ป้า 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 ป้าขอบคุณที่ตั้งให้บอกให้ ป้า ก็ก็ก็ป้าเธอไง
skill cooldown อยู่
ป้าป้า โอ้ยวิ่งเข้าไปนั่นน่ะ อย่าเว่าหลาย โอ้ย โอ้เสียงเพลงใครฟังอะไรอะเพลงโอ้โห
skill cooldown อยู่
ยุคเก้าศูนย์ เอ้ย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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ใครมันตั้งวะไม่รู้ ไม่หรอก เอ้ยเก็บของเก็บของเอ๊ะ อ่าขับรถกลางหน้าใช่ไหมได้เดี๋ยวเดี๋ยวยิงรถทิ้งเลยนะโอ้ย มันเป็นอะไร โอ้ยฟ้าร้องช่วยด้วย เอ้ย ได้เกิด อะไรเนาะ อะไรอะอยู่ที่พวกหัวเราะอะ เส้นตื่นกันเหรอ อุ้ย อีอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอ้ยเพื่อนจะตายสวย มา จะตายแล้ว โอ้โห โอ้โหจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว